ถอดไว้ นอนไหนติดเตียงได้ถอดเตียง
ร้อนเสียงมันสว่างขึ้นมาร้อน
มึงอ่ะมีแนวโน้มไอเอเดี๋ยวที่เรียน บอกให้เลย
แต่ไม่น่าที่ ที่เป็นมะเร็งเลือดก่อน
นั่นแหละเป็นเมนเป็นเลือดมึงก็ไม่มีแรง มึงก็ติดเตียงอยู่ดี
ผมพยายามกินเนื้อสัตว์ แต่เมื่อวานที่ผมบอกว่าพ่อโง่ทำไมหมูไก่กูแย่งกินปลาอยู่ บอกรู้นะแกะก้าง
ก็ปลาออกปลาก็เป็นแต่ปลามันก็ดีอยู่แล้วนะปลามันไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นสารเรื่องเนื้อหรืออะไร
ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปกินปลา
ปลานึ่งปลานึ่งมาก
ได้แต่ก่อนผมต้องไปซื้อซื้อมันไม่ไม่ซื้อไง มันมีอยู่บ้านมีเก่าไปก็ไปไม่ได้ไปไม่
อะไรอยู่บ้านนี้ก่อน
ซื้อแต่ก่อนชอบกินปลานึ่งแล้วปลานึ่งแล้วก็ไปลวก แล้วผักวางแล้วก็ปลาวางแล้ว แม่ทำกิน
เปิดแมนบ้าง
ตอนนี้เบาเปล่าวะ
ไอ้เหี้ย
ตามไปแล้ว ตามตามตาม ตามมาถุงปลาเรามีอ่ะ เชือก เชือกเชือกเร็วเร็ว